ปีนี้แปลกมากเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ต้นมะกอกนะคะ ต้นมะกอกอยู่หลังบ้านยายกาน มะกอกที่เขาใส่ส้มตำแล้วจ้ะ ปีนี้ทำไมเขาไม่ออกใบออกดอกอะไรเลย แปลกมากเลยจ้ะเพื่อนๆ หรือว่าเขาจะแห้ง ข้างบนแห้งเลยเป็นกิ่งก้านเลยอะ ไม่มีใบเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ต้นมะกอกนะจ๊ะ มะกอกที่เขาใส่ส้มตำจ้ะ แปลกมากเลย ปีนี้แห้ง ถ้าว่าตายแต่ว่าก็ยังสดชื่นอยู่ต้นมัน ธรรมดาเขาจะออกยอดเต็มเลยต่อประมาณนี้แหละ เวลานี้เขาจะออกยอดเต็มเลย แต่ปีนี้ทำไมมีแต่กิ่งก้านออกมายอดไม่มีเลยจ้ะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนไป ต้นไม้ก็เลยเปลี่ยน ต้นนี้ตั้งแต่ยายกานมาเช่าอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆจ้ะ ต้นมะกอกต้นนี้ ตอนที่ยายกานมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ มีลูกได้เก็บใส่กับส้มตำเรื่อยจ้ะ แต่ปีนี้กลับแห้งเฉาเลย เป็นเพราะอะไรไม่รู้จ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้มันชุ่มชื้นอยู่นะ แปลกมากเลย ตะกี้มันบ่แห้งปานนี้เด้พี่น้อง นี่เห็นแต่กิ่งก้าน แห้งเฉาเลย ธรรมดามันจะออกยอดออกมาแล้ว ยายกานอันสอยมากินกับลาบแล้วปานนี้ ตกมาปีนี้แห้ง บ่ออกยอดเลยพี่น้อง แต่ต้นมันยังชื้นอยู่นะ ต้นมันยังชื้นอยู่ เป็นเพราะอิหยังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อนโพดมั้ง แห้งเฉาเลย